อิมินา สการินา ตังพุทธังอภิปุจยา มา อิมินา สการินา ตังธัมมังอภิปุจยา มา อิมินา สการินา ตังสังฆังอภิปุจยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สว่างคาตัวภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวังกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ต่อไปกล่าวคำถวายทานนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต อัตกะภัตตานิจา สะปริวรานิ สีลวันตัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สีลวันโต อิมานิ มาตกะภัตตานิจา สะปริ ปฏิคันหาโต อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทิน ยาตกานันจา ทีฆรัตตัง หิตายา สุขายา ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมาตกะภัต และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ขอท่านผู้เจริญจงรับ ท่านรับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดถึง ผู้ที่ละจากโลกนี้ ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า มีชื่อว่า คุณปู่นัทคุณย่าสุชาดาเสียงลำ
อืม
คุณพ่อเสียมลาบเสียงลำ นายจุราวุธเสียงลำ บรรพบุรุษทุกคน พี่น้องทวดทุกคน ถ้าหากว่า วิญญาณของบุคคลที่กล่าวนามมานี้ สิงสถิตอยู่ณสถานถิ่นใด ท่านทราบแล้ว ด้วยญาณและวิถีใดๆ ขอจงมารับเอา ซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่บุตรธิดา และญาติพี่น้อง ได้ทำบุญอุทิศให้ในวันนี้ ถ้าหากว่า วิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากได้สุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ เต็มตัวรับพรจะได้อนุโมทนาให้พร เป็นบุญเป็นกุศล และเป็น ผลอันสำเร็จตามความตั้งใจ นะของท่านทั้งหลายนะทุกผู้ทุกคนทุกหมู่ทุกคณะ นะวันนี้ นะเป็นวันนะสงกรานต์นะมหาสงกรานต์ นะก็คือเป็นวันที่มันเคลื่อนนะสังกละแปลว่าเคลื่อน นะเคลื่อน ไปเป็นอีกปีหนึ่ง แล้วก็สมมุติกันนะที่จริงมันก็เคลื่อนโดยธรรมชาติก็คือกลางวันหนึ่ง นะสิบสองชั่วโมงกลางคืนหนึ่งเนี่ยสิบสองชั่วโมง นะใน วันเวลาที่มันเคลื่อนไป โดยธรรมชาตินะก็ไม่ต้องสมมุตินะเพราะมันเป็นจริงนะแต่ก็สมมุติขึ้นมานะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ นะไล่ไปนะเป็นชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกละกาจอกุลนะก็ไล่ไป นะสมมุติทับซ้อนกันไปนะก็เลยมีคำว่าสังขารนะสังขาร ในที่นี้ไม่ใช่สังขารร่างกายนะเป็นสังสังขระนะก็คือการเคลื่อนไปเป็นจากปีหนึ่ง นะเป็นอีกปีหนึ่งนะจากมะโรงมาก็มาเป็นมะเสงนะจากนางงูใหญ่มังกรก็เป็นหมู นางงูเล็กนะก็ก็เคลื่อนไปนะฉะนั้นก็เลย นะเอาช่วงวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนห้านะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ นะตรงศีรษะนะของศูนย์สูตรเมืองไทยนะก็กำหนดกัน นะตั้งแต่นะเส้นศูนย์สูตรมาก็ว่าเออเอาเอานะปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พระอาทิตย์ที่เปล่ง นะอยู่บนศีรษะของของของคนนะทั่วไปคนไทยทั่วไปก็เลยกำหนดว่าเอาเป็นปีใหม่ นะต่อมาก็ยึดปีใหม่ตามนะฝรั่งนะตามฮอลลีวูดแล้วก็นะยึดเอาหนึ่งมกราคมนะเพราะฝรั่งเขาเริ่มนะเจยูอารีขึ้นมาก็ นะกำหนดขึ้นมานะที่จริงแล้วก็คือเอาสมมุติทับซ้อนว่าให้ให้เรียก นะในรอบสิบสองปีเป็นหนึ่งหนึ่งรอบนะนักษัตริย์นะเพื่อให้ให้มีนะการนับที่มันมันใช้ได้การใช้การได้ได้หลายเรื่อง นะถ้านับแค่เจ็ดวันนะก็เจ็ดวันก็เอาสี่สัปดาห์เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีสิบสองปีนะเป็นหนึ่งรอบนักษัตริย์นะก็อย่างนั้นก็ไม่พอ นะไม่พอสมมุติกับคน นะแต่อย่างไรก็ตามนะมันก็แค่วันเดือนปีที่ที่สมมุติกันนะแต่ที่จริงความเป็นจริงแล้วเนี่ย นะเราเติบโตนะเราเติบใหญ่นะเรามีอายุ ได้มาหนึ่งวันนะคุณพ่อคุณแม่นะก็มีอายุนะหมดไปหนึ่งวัน นะเรามีอายุได้มา แก่ไปอีกหนึ่งวันอันนี้เป็นสัจธรรมนะเป็นความจริงนะเมื่อยิ่งเราอายุมาก ของท่านแล้วเนี่ยนะเราก็มา บุญคุณมาระลึกถึงคุณงามความดีมาระลึกถึง นะที่อยู่ใน บิดามารดาปู่ย่าตายายนะเราก็เลยต้องทำบุญนะเอ่ยชื่อออกนามระลึกถึงชื่อ นะของปู่ย่าตายายบรรพชนทั้งหลายเป็นต้นนะอย่างวันนี้นะ นะเสียงล่ำนะก็ปรารภทำบุญนะของหมู่ญาติพี่น้อง นะของนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ ยี่สิบแปด นะก็รวมกันนะเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศล นะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่งามนะให้เกิดแก่นะ หมู่คณะนะนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ ยี่สิบแปด นะพลตำรวจตรีสมชายสิริวีรพจน์นะก็ขออำนวยอวยพรนะให้เป็นบุญเป็นกุศล นะเวลาหนึ่งชีวิตหนึ่ง นะความเป็นเพื่อนเป็นสหายนะมันจะต้องนะมีความรักความ นะมั่นคงมั่นใจต่อกันนะจึงจะมีมาได้นะชีวิตของเรามีเงินเท่าไหร่ซื้อไม่ได้ นะเวลาในชีวิตเรานะมีเงินเท่าไหร่ซื้อไม่ได้นะความจริงใจกับจากผู้คนทั้งหลายนะมีเงินเท่าไหร่นะก็ซื้อหาไม่ได้นะเมื่อผลประโยชน์ต่อกัน นะก็เป็นเพื่อนเป็นหมู่เป็นมิตรเป็นสหายกันนะเมื่อเรายังมีนะเวลาที่ทำบุญทำกุศลนะเวลาก็เป็นจริงนะเมื่อเรายัง นะมีชีวิต ก็เป็นจริงขึ้นมาอย่างนั้นในขณะที่ นะชีวิตเราควรที่จะเป็นจริงนะเป็นของจริงขึ้นมาก็ต้องเต็มที่ นะต้องเต็มที่ต้องอดทนต้องหมั่นต้องขยันนะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง นะ คูณสองเข้าไปนะถ้ามันมีแค่ว่านะความอดทนมีแค่ว่านะความเต็มที่มีแค่ว่าความ หมั่นความขยันอันเดียวนะมันไม่พอนะใน วิถีชีวิตในโลกปัจจุบันนี้นะมันต้องคูณสองคูณสามนะคูณให้มันมากเข้าไปนะมันถึงจะเอาตัวรอดได้นะเพราะนะเรื่องการเป็นการอยู่นะบางทีบางท่าน บางผู้บางคนก็พอได้พอไหวนะพอเป็นพอไปไม่ยากไม่ลำบากนะต้นทุนชีวิตมีก็ดีหน่อยนะบางที่บางท่านบางคนต้องต้องคูณสองหมั่นขยันคูณสองอดทนคูณสองอนุรักษ์คูณสองใส่ใจตัวเองคูณสองเข้าไป นะเราถึงจะอยู่ได้นะเราถึงจะยิ้ม ได้เราถึงจะขอบคุณได้เราถึงจะ กรุณากับคนอื่นเป็นนะถ้าในตัวเรายังนะยังไม่มั่นคงพอยังไม่สุขใจพอยังไม่ช้ำใจพอนะจะสอนให้เรายิ้มจะสอนให้เราแบ่งปันจะสอนให้เรารักจะสอนให้เรากรุณานะจะสอนให้เราสนุกสุขรื่นเริงกับชีวิตอ่ะมันก็ยากนะมันก็ยากนะเพียงแค่เรื่องปากเรื่องท้องเรื่องอยู่เรื่องกินนะก็ก็หนักภาระละนะแล้วจะมาสอนให้เรายิ้มเอื้อเฟื้ออาทรอาสาอธุระช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างนั้นก็ยากเลยนะเพราะนั้นวิถีชีวิตเราเราท่านท่านนะความที่เรามีชีวิตอยู่ได้มาจนถึงวันนี้นะนะ เราเก่งมากนะคุณทั้งหลายเก่งมากนะที่ผ่านชีวิตนะมาอย่างทุลักทุเลนะผ่านชีวิตมาอย่างทุกๆร้อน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 อย่างชุ่มชุ่มช่ำช่ำ นะมาก็ถือว่านะคุณอดทนเต็มที่นะคุณใส่ใจตัวเองหมั่นขยันเต็มกำลังคุณรับผิดชอบนะคุณเอาธุระในชีวิตของคุณอย่างอย่างเต็มที่เลยนะจึงผ่านมาถึงณวันนี้ได้นะจึงจะต้องได้รับผิดชอบ งานชีวิตของตนในอีกต่อไป นะถ้าหลักของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพระพุทธองค์สอนให้มีความผาสุกอย่างเรียบง่าย นะพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่เป็นนะเห็นตัวเองในสิ่งที่นะที่ตัวเรามีความสุขนะยืนอยู่ในมุมของความสงบสุข ยืนอยู่ในมุมของของชีวิตของเรานะที่เราพอใจที่เราสุขใจที่ที่เราอิ่มใจนะเราไม่เดือดร้อนผู้ใดเราไม่เดือดร้อนผู้หนึ่งนะเราไม่เบียดเบียนผู้ใดเราไม่เบียดเบียนผู้หนึ่งก็ตามนะแต่เราก็อยู่อย่างเราอย่างเรียบเรียบง่ายๆนะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครใครนะอย่างนั้นก็เป็นชีวิตที่ ที่ดีนะเป็นชีวิตที่พอได้พอไหวนะพอผ่านพ้นไปได้นะฉะนั้นนะนะชีวิตของคนเราคนคนหนึ่งนะกว่าจะผ่านหนึ่งปีกว่าจะผ่านหนึ่งวันกว่าจะผ่านหนึ่งเดือนกว่าจะผ่าน นะมาได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยอย่าลืม อย่าลืมยิ้มให้กับชีวิตอย่าลืมใส่ใจอย่าลืมอาทรนะชีวิตของเรานะให้ดีๆนะด้วยการ ความดีเติมความสนุกเติมความสุข ในชีวิตของเรา ดีให้มีให้มากนะอย่างวันนี้นะก็เติมความกตัญญูกตเวทิตานะระลึกถึงภัตตาหารหวานข้าวนะการตักบาตรนะการถวายข้าวข้าวหวานนะการระลึกถึงบรรพชนการทำบุญนะถึงบิดามารดานะปู่ย่าตายายบรรพชนทั้งหลายเป็นต้นนะก็เป็นสิ่งที่ควรระลึกอยู่นะซึ่งก็ไม่บ่อยนักหรอก นะไม่บ่อยครั้งนะ ปีนะในรอบหนึ่งปีเนี่ยนะเราจะระลึกถึงนะบุญคุณของปู่ย่าตายายนะบิดามารดาสักกี่ครั้งสักกี่คราวนะจึงพูดให้คิดนะเบาๆว่านะเราเติบโตหนึ่งวันเรามีอายุหนึ่งวันนะบุพการีนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายถ้าท่านยังอยู่กับเรานะชีวิตท่านก็จะหมดไปสั้นไป หนึ่งวันเช่นเดียวกันนะฉะนั้นเมื่อขณะที่ ยังได้อยู่ด้วยกันนะจงเอื้อเฟื้ออาทรนะจงใส่ใจจงนะอุปถัมภ์บำรุงอุปถัมภ์ใส่ใจท่านนะให้ดีให้งาม นะเพราะว่าเราก็ท่านนะเวลาก็ถูกลบถูกลดทอนลดทอนลดทอน นะออกจากนะวันเวลาของเราเรื่อยๆเรื่อยๆนะที่สุดแล้วท่านก็ต้องอยู่ในปรภพอื่นนะต้องอยู่ในที่ที่ของท่านนะเราระลึกถึงท่านด้วยอะไรก็คงจะอาศัยนะด้วยความ มีกตัญญูกตเวทิตาธรรมนะเป็นธรรมะในใจเป็นคุณธรรมในใจของเรานะเราจึงเชื่อมั่นการใส่บาตรตักบาตรเราจึงเชื่อมั่นการทำบุญเราจึงเชื่อมั่นในการที่ระลึกถึงชื่อ นามนะ คุณ ของท่านนะจากใจของเราจริงๆนะนี่ก็ขอให้สำเร็จผลนะมีความสุขมีความเจริญมีความ นะรื่นเริงบันเทิงนะสุขฉ่ำหรรษานะในเทศกาลนะสงกรานต์ นะในช่วงเวลาที่เราผ่อนปลนผ่อนคลายนะให้กับชีวิตที่หนักๆมานะก็ผ่อนบ้างแต่อย่าไปผ่อนจนจนเบียดเบียนสุขภาพตัวเองนะให้รื่นเริงสนุกสนานบ้างแต่อย่าไปเกินไปเอาพอดีพองามนะเอาสนุกให้เต็มที่นะเพราะเราใช้ชีวิตชีวิตเราก็เต็มที่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่านะยับยับยั้งยั้งนะทำให้นะสนุกไม่เต็มกำลังก็ไม่ได้นะแต่อย่าให้มันเสีย นะแค่นั้นเอง นะเพราะความสนุกเป็นเรื่องของใจคนนะความสงบเป็นเรื่องของใจคนนะความสุขสงบ ความเบาสบายภายในใจเป็นเรื่องที่ใครๆล้วนแต่ต้องการปรารถนานะเรื่องของความเป็นสิริเป็นความเป็นมงคลเป็นความดีเป็นความงามเป็นความรุ่งเรืองเป็นความเจริญเนี่ยทุกๆคน ก็ต้องการนะเช่นเดียวกันนะฉะนั้นนะต้องรักษาตัวของท่านให้เต็มที่นะใส่ใจตัวของท่านให้เต็มกำลังนะเพราะไม่มีใครจะอยู่กับท่านได้เท่าเท่ากับตัวท่านเอง ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิชตุสเปปุเรเอนตุสังกปา จันโตปนรโสยธามานิโชติระโสยธา มินิโย วิวะ ยามโลโก วินาศตุมะเตมวันวันดาลายโยสุขีดีกายโกมวาปิวันดนาสิริสานิจาวุธามชายโนชาตารโร ธรรมาวันดันติอายุวันโนสุขัง ปาละอังอายุโดบรโดทิโรอนาโดปฏิปานโด ชาตาธเมดาวิสุขังโสอธิคาชติอายุดตวาพลังวันนังสุขังชาปฏิปานโด ดิงกายุยาสวะโหติยาทายโทปปัชติติภวตุสปมังการังรังคนุสัพเดวตาสัพพบุทธานุภาเวนัสดาโสติปวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังมังคันโดสัพพเดวตา สัพพ นุภาเวนัสดาโสติปวันตุเต ภาวตุสัพพมังการังรักนุสัพพเดวตา สัพพสังฆานุ อาเวนัส ดาโสติ ภวันตุเต.